ปี 2568 นี่เป็นปีที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยครบรอบ 50 ปี พอดีเลย นี่คือหมุดหมายที่สำคัญมาก ที่แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมากๆนี้อย่างจริงจังเหมือนกัน เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้จะพาไปสำรวจสายสัมพันธ์ที่ทั้งดูชื่นมื่นแต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เริ่มกันที่คำพูดที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีเลยนะครับ ไทยจีนใช่อื่นไกล พี่น้องกัน ประโยคนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นธีมหลักของเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการเลย ที่สะท้อนถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้น แล้วก็เป็นแกนหลักของการเฉลิมฉลองตลอดทั้งปี ซึ่งถ้าเรามองแค่ภาพภายนอก ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันสวยงาม และเต็มไปด้วยมิตรภาพจริงๆครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันหลักๆ 4 เรื่องนะฮะ เริ่มจากภาพการเฉลิมฉลองที่ดูยิ่งใหญ่ ไปดูผลประโยชน์จริง ๆ ที่จับต้องได้ว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นจะไปดูความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ และปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ว่าประเทศไทยจะเดินเกมบนเวทีโลกที่ซับซ้อนนี้ต่อไปยังไง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ภาพของการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มาก ปี 2568 นี้ถูกเรียกว่าเป็นปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีนเลยนะฮะ ทีนี้คำถามก็คือไอ้คำว่าปีทองเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง พอมาดูไทม์ไลน์แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่การฉลองธรรมดาธรรมดานะครับ มันมีอีเวนต์ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นตลอดทั้งปีเลย ตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะ ก็มีการเยือนของนายกรัฐมนตรีที่มีการประกาศเป้าหมายใหญ่ร่วมกันเลยว่าจะสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ตามมาด้วยงาน Expo ขนาดใหญ่ และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปีเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับถึงความร่วมมือในระดับสูงสุดระหว่างสองประเทศ โอเค พอเราเห็นภาพการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราได้อะไร แน่นอนครับว่าเบื้องหลังการทูตสวยๆเนี่ย มันต้องมีผลประโยชน์ที่จับต้องได้เสมอ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ ประเทศไทยได้ผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมอะไรกลับมาบ้าง โดยเฉพาะในมุมของเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดเนี่ยต้องไปดูที่งาน Thailand China Cooperation Expo เลยครับ เป้าหมายของงานนี้ใหญ่มากนะฮะ คือการผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลางซัพพลายเชนของโลก โดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างรถ EV พลังงานสะอาด แล้วก็ดิจิทัล แต่ที่ผมว่าน่าสนใจไปกว่านั้น คือการลงทุนในคนครับ มีการเปิดตำแหน่งงานกว่า 3,000 ตำแหน่ง แล้วก็มีทุนการศึกษาอีก 400 ทุน นี่คือการวางรากฐานสำหรับอนาคตร่วมกันอย่างแท้จริงเลย และนี่คือตัวเลขครับที่ตอกย้ำว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่ลมปาก มูลค่า MOU ที่เซ็นกันในงานสูงถึง 6,000 ล้านบาท โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกชัดเจนเลยนะฮะว่านี่คือการลงทุนที่จริงจังมากๆครับ เอาละครับ เราเห็นด้านที่สดใสกันไปเยอะแล้ว ทีนี้ได้เวลาพลิกเหรียญมาดูอีกด้านกันบ้าง เพราะว่าภายใต้ความร่วมมือที่ดูสวยงามนั้น มันมีเงาของความเสี่ยง แล้วก็คำถามสำคัญสำคัญเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนที่กำลังเติบโตในไทยซ่อนอยู่เหมือนกัน หนึ่งในเงาที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือสิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่าทุนจีนสีเทาครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องโจรผู้ร้ายธรรมดานะครับ แต่มันเป็นกลุ่มทุนที่มาในคราบนักธุรกิจ หน้าฉากดูดีเลย แต่เบื้องหลังนี่สิ มีทั้งฟอกเงินพนันออนไลน์สแกมเมอร์ครบสูตร สิ่งที่ทำให้ปัญหานี้ยิ่งแก้ยากขึ้นมาอีกก็คือวัฒนธรรมกวานซี่ หรือระบบเครือข่ายพรรคพวกของจีนที่มันดันมาคล้ายกับระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทยพอดีเป๊ะ มันเลยทำให้ธุรกิจสีเทาพวกนี้ หาช่องทางแทรกซึม แล้วก็ฝังรากลึกในสังคมเราได้ง่ายขึ้นอย่างน่าตกใจเลยครับ อิทธิพลของจีนมันไม่ได้มีแค่เรื่องสีเทาๆนะครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมายทุกอย่าง อย่างอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็น่ากังวลไม่แพ้กัน การเติบโตของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Shopee Lazada TikTok Shop ได้สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Soft Capture หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ การค่อยๆเข้ามาครองตลาดอย่างเงียบๆ จนผู้ประกอบการไทยตัวเล็กๆเนี่ยหายใจไม่ออก แข่งขันลำบากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็อาจจะนำไปสู่การสูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้เลย อีกหนึ่งความเสี่ยงที่หลาย ๆ คนอาจไม่ค่อยรู้คือปัญหาการสวมสิทธิ์สินค้าครับ ถ้าจะให้อธิบายไม่ง่ายเลยนะฮะ ก็คือบริษัทจีนใช้ไทยเป็นทางผ่าน เพื่อส่งของไปอเมริกา แล้วก็บอกว่า made in Thailand เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีแพง ๆ ที่อเมริกาเขาตั้งกำแพงไว้กับของจากจีนโดยตรง ผลคืออะไรครับ ผลก็คือสินค้าจากไทยอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยโดนอเมริกาขึ้นภาษีไป 375.2%โอ้โห สูงขนาดนี้ก็เพราะเขามองว่านี่มันไม่ใช่ของไทยแท้ๆ แต่เป็นของจีนที่แค่มาใช้บ้านเราเป็นทางผ่านเท่านั้นเอง แล้วเราจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี ก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ อย่างดรอาชนันท์เกาะไพบูลย์จากธรรมศาสตร์ ท่านก็ได้เสนอทางออกมาหลายข้อเลย ตั้งแต่การกลับไปทบทวนกฎของ BOI ให้มันเข้มงวดกว่าเดิม ต้องมีการตรวจสอบที่มาของชิ้นส่วนใน supply chain อย่างจริงจัง ไปจนถึงการตั้งคณะทำงานร่วมกับสหรัฐ เพื่อแก้ปัญหานี้ที่ต้นตอเลยครับ ความท้าทายมันไม่ได้จบแค่เรื่องเศรษฐกิจนะฮะ มันลามมาถึงเรื่องความมั่นคงด้วย การซ้อมรบร่วมอย่าง Blue Strike 2025 เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลย มันเหมือนดาบสองคมครับ ด้านหนึ่งเราก็ได้ฝึกทหาร ได้เทคโนโลยีกระชับสัมพันธ์กับจีน แต่อีกด้านหนึ่งล่ะ โอ้โห มันก็เสี่ยงที่จะไปสร้างความตึงเครียดกับอเมริกาและพันธมิตร แล้วก็อาจจะถูกลากเข้าไปอยู่ในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดก็ได้ครับ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยครับ มันก็เลยพาประเทศไทยมาอยู่ตรงจุดที่ต้องเดินหมากทุกตาอย่างระมัดระวังที่สุด โจทย์ใหญ่ตอนนี้เลยไม่ใช่การเลือกข้าง แต่คือจะทำยังไงให้เราทรงตัวอยู่ได้ บนเวทีโลกที่เดิมพันมันสูงขึ้นทุกวัน แต่ในเกมที่ซับซ้อนแบบนี้ไทยเราก็มีไพ่ใบพิเศษอยู่ในมือนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการทูตโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ การเสด็จเยือนจีนของในหลวงรัชกาลที่ 10เนี่ยในทางรัฐศาสตร์เขาจะมองว่าเป็นทุนเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการทูตระดับสูงสุดที่สามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ในแบบที่นักการเมืองธรรมดาอาจจะทำไม่ได้ครับ ในสายตาของนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยการเสด็จครั้งนี้มีความหมายซ่อนอยู่เยอะมากครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยเรายังคงรักษาสมดุล ไม่ได้ทิ้งจีนไปหาอเมริกา อย่างที่ 2 คือการมองไปสู่อนาคต ดูได้จากกำหนดการที่ทรงไปทอดพระเนตรเทคโนโลยีหุ่นยนต์ อวกาศ มันบอกว่าความร่วมมือยุคใหม่มันไปไกลกว่าเรื่องค้าขายแล้ว และสุดท้ายมันก็ดึงดูดความสนใจจากสื่อทั่วโลก ตอกย้ำสถานะของไทยในฐานะรัฐตัวแปรสำคัญของภูมิภาคนี้ครับ ภาพการ์ตูนการเมืองภาพนี้น่าจะสรุปความท้าทายทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยนะครับ เราจะเห็นภาพมังกรตัวใหญ่ ซึ่งก็คืออิทธิพลของจีนกำลังเข้ามาในบ้านเราผ่านประตูหลายบานเลย แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือ คนเปิดประตูต้อนรับก็คือเจ้าหน้าที่ของเราเอง ภาพนี้มันสะท้อนความจริงที่ว่า การจะรับมือกับอิทธิพลจากภายนอกได้ สุดท้ายแล้วมันต้องเริ่มจากความเข้มแข็งจากภายในของเราเองครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ ว่าประเทศไทยจะสามารถบริหารความสัมพันธ์นี้ เพื่อโอบรับความมั่งคั่งจากพญามังกร โดยที่ไม่โดนไฟของมันเผาไหม้ไปซะก่อนได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับ ที่อนาคตของพวกเราทุกคนขึ้นอยู่กับคำตอบนี้